5 นักกีฬาไทยยอดตาม IG สูงสุด ในโลกของโซเชียลมีเดียแฟนกีฬาสามารถติดตามความเคลื่อนไหวในเกมการแข่งขันและการใช้ชีวิตส่วนตัวของฮีโร่ที่รัก ได้อย่างมีความสุข ภาพและเสียงสามารถส่งผ่านมาทั้งทาง Facebook Instagram หรือเรียกว่า IG ที่สุดฮิตนะครับ เดี๋ยวเรามาลองส่องตัวท็อป 5 นักกีฬาไทยนะครับที่มียอดผู้ติดตามสูงสุดนะครับ โดยทาง SM Sport นะครับได้อัปเดตถึงยอดล่าสุด จนถึงวันที่ 29 เมษายน 2563 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละคนกันเลยนะครับ อันดับที่ 5 ปลื้มจิตถินขาว มีผู้ติดตาม 1,021,467 คน เป็นผู้หญิงเดี่ยวที่สอดแทรกเข้ามาติดอันดับ 1 ใน 5 สำหรับหน่องปลื้มจิตถินขาวซูเปอร์สตาร์วอลเลย์บอลของไทยที่ได้รับใช้ชาติมากว่า 20 ปี และนาทีนี้ยังถือว่าเป็นตัวหลักของทีม รวมทั้งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับสโมสร Generali Supreme ชลบุรี อีเทค ไม่เพียงแต่ติด top five ผู้ติดตามมากที่สุดแล้วหน่องปลื้มจิตยังถือเป็นนักกีฬาฝ่ายหญิงที่มีผู้ติดตามในอินสตาแกรมมากที่สุดในอีกด้วย อันดับที่ 4 เกียรติศักดิ์เสนาเมือง หรือซิโก้ แม้วางมือจากการเป็นโค้ชทีมชาติเมื่อ 3 ปีก่อน หลังพาทีมล้มเหลวในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก โดยแข่ง 7 นัดเสมอออสเตรเลียนัดเดียวที่เหลือแพ้รวด จากนั้นออกมารับงานสโมสรฟุตบอลการท่าเรือ แต่ทำอยู่ไม่นานผลงานไม่เข้าเป้า เลยโบกมือลา ถึงกระนั้นชื่อเสียงและผลงานของซิโก้ในอดีตยังเป็นที่ประทับใจของแฟนฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นการรับใช้ชาติในฐานะนักเตะนานถึง 15 ปี ลงสนาม 131 นัด ยิงไป 70 ประตู รวมถึงพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซีเกม และซูซูกิคัพในฐานะโค้ชทำให้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองยังมีผู้ติดตามเกินล้าน ซึ่งมีผู้ติดตามทั้งหมด 1,135,455 คนนะครับ อันดับที่ 3 สารัชอยู่เย็น ผู้ติดตาม 1,252,010 คน ว่าที่คุณพ่อเป็นนักเตะที่ฮอตต่อเนื่องอีกหนึ่งคน นอกจากฝีเท้าในตำแหน่งแดนกลางของทีมชาติไทยแล้ว และทีมต้นสังกัดกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ด ตังสารัตยังดังเปรี้ยงปร้างในฐานะพระเอกมิวสิกวิดีโอของเพลงเชือกวิเศษของวงดังลาบานูน จนยอดวิวทะลุไปถึง 491 ล้านครั้ง ถึงวันนี้หนุ่มปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการในวัย 27 ปี ยังเป็นนักเตะที่มีแฟนติดตามมากที่สุดคนหนึ่ง อันดับที่ 2 ชาริล ชัปปุย มีผู้ติดตามทั้งหมด 1,447,036 คน ถือเป็นขวัญใจแม่ยกจนได้ฉายาสามีแห่งชาติ มานานหลายปีสำหรับกองกลางลูกครึ่งไทยสวิสอย่างชาริล ชัปปุย ผู้มีเกียรติประวัติ ติดตัวที่ถือว่ายิ่งใหญ่เมื่อเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์คว้าแชมป์โลกรุ่นอายุไม่ ต่ำกว่า 17 ปี ก่อนจะคว้า ท้าแข้งนะครับก่อนจะท้าแข้งในเมืองไทยกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุพรรณบุรี FC นะครับสุพรรณบุรี FC เมืองทองยูไนเต็ดและล่าสุดมาอยู่กับสโมสรการท่าเรือในระดับชาติติดชุด 23 ปี ชุดแชมป์ซีเกมส่วนทีมชาติชุดใหญ่ร่วมคว้าแชมป์ซูซูกิครับแม้ช่วงหลังฝีเท้าขึ้นขึ้นลงลงอันเนื่องมาจากอาการบาดเจ็บแต่ความหล่อเหลายังถือว่าบาดตาบาดใจแฟนๆฟุตบอลสาวๆเหลือเกินนะครับ และคนสุดท้ายอันดับที่ 1 นะครับ ชนาธิป สรงกระสินธ์มีผู้ติดตามทั้งหมด 2,070,111 คน ยอดทะลุไป 2 ล้านแล้วเป็นคนแรกและคนเดียวของนักกีฬาไทยที่มีผู้ติดตามมากมายถึงขนาดนี้เมื่อผลงานของเจชนาธิป สรงกระสินธ์ถือว่ายอดเยี่ยมทั้งในระดับชาติและสโมสร ยิ่งในช่วงภายหลัง ไปใส่เสื้อคอนซาโดเล่ซัปโปโร ทีมในเจลีกของญี่ปุ่น จึงไม่เพียงแค่แฟนชาวไทยแต่ยังมีแฟนชาวญี่ปุ่นกดติดตามอีกไม่น้อย นะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือนักกีฬา 5 อันดับที่มีผู้ติดตามมากที่สุดของไทยนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ช่วงเชียร์วอลเลย์บอลสาวไทย by ช่างยอด อย่าลืมกดติดตามนะครับ